สวัสดีครับผมกบนะครับมื้อนี้ครับผมได้มีโอกาสคุยกับน้องปูเป้ครับ ล่าสุดครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้น้องปูเป้ เพิ่นฝัน แล้วก็เลขออกเลขบนครับคือเจ็ดแปด ถามว่าถูกเลขสามตัวไหมไม่ถูกครับแกบอกว่าแกฝันได้แค่เจ็ดแปด ดีนะครับเนาะไม่ถูกเลขสี่เจ็ดแปด มื้อนี้ครับผมได้คุยกับน้องเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันล่าสุด บนไหนครับอาจจะมาก็ได้เมื่อกี้แกก็ฝันได้เลขหางเดียวเม็ดเดียวคือ เจ็ดแปดงวดนี้น้องปูเป้ก็ฝันได้เลขสามตัวเม็ดเดียวครับ เมื่อกี้เพิ่นฝันได้เลขสามตัวนะครับแต่ว่าไม่ใช่สี่เจ็ดแปดนะเพิ่นฝันได้เลข สองเจ็ดแปดมันออก สี่เจ็ดแปด แต่คนนี้น้องปูเป้ก็ฝันเห็นเลขสามตัวเม็ดเดียวหางเดียวครับ เพิ่นฝันเกี่ยวกับ คนตาย คนตายครับคนตายอยู่ในบ้าน เต็มบ้านเลยนะหมายถึงว่าคนตายน่ะเต็มบ้านเลยในความฝัน คือฝันเป็นตาย่านเลยเนาะเนาะ คือเพิ่นฝันหลังจากที่เลขออกไม่กี่วันเพิ่นฝันคือบ้านในความฝันคือตอบตามตรงครับคือรู้จัก แล้วก็เป็นบ้านของญาติของน้องปูเป้เองครับ น้องเพิ่นฝัน ตอนที่ว่า ออกเลขออกแล้วที่ว่าหลังจากที่ว่าถือเลขแล้วก็มาฝันต่อเลย ในความฝันนี่คือเป็นช่วงระยะเวลาประมาณสักดึกๆประมาณ ประมาณสองทุ่มสามทุ่มได้ คือบ้านนอกครับบางครั้งก็คือประมาณสักหกโมงทุ่มหนึ่งนี่คือเขาพากันนอนแล้วล่ะ แต่ในความฝันคือมันเหมือนมันมีงานอย่างสักอย่างล่ะเหมือนกับมีงานงาน เปิดไฟเปิดยังเต็มเลย คนนี่ก็หลายแห่งไหน ยาง เต็มเลยในหนทาง น้องปูเป้ ก็ย่างตามเขาครับ ก็ย่างตามเขาแต่ไม่รู้ว่าตัวเองจะเดินไปไหนดอกแต่ก็ย่างตามเขานะคนมันหลาย ก็มีเสียงพงเสียงเพลงมีไฟแบบ เหมือนกับงานแบบงานกาชาดเหมือนกับงานลอยกระทงสินะ น้องปูเป้ก็เดินตามเขาไป <coughs> ปัดพ่อย่างกับย่างตามไปเลยครับไปเจอบ้านหลังนึง ที่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของงานเลยมั่ง แสงสีเสียงนี่คืออยู่บ้านหลังนั้นครับเต็มเลย ปัดพ่อย่างเข้าไปใกล้ครับ โลงศพ เขาตั้งโลงศพครับเต็มหมดเลย อยู่ในบ้าน โลงศพยังไม่ได้ใส่ศพนะครับ เรียงเรียงศพเรียงโลงศพเป็นโลงศพอยู่แต่ถ้าพูดถึงนะเหมือนกับ เป็นลานขายโลงมากกว่า มีแต่โลงศพเต็มไปหมดเลย โลงศพ ตั้งเรียงต่างหากแล้วก็ศพแล้วก็เรียงต่างหาก โอ้ยขนคิงลุกเลย นี่คือความฝันของน้องปูเป้ บ้านหลังนั้นครับมีโลงศพเยอะมากแล้วก็มีศพเยอะมากนอนเรียงกันเลยเพื่อที่จะนำศพเข้าโลง น้องปูเป้ครับย่านย่านแห้งทั้งที่ว่าไฟมันเปิดเต็มเลยครับเปิดเครื่องเสียงเต็มแต่น้องปูเป้ในความฝันคือกลัวมาก บอหอดสิกล่าวย่างเข้าไปบ้านหลังนั้นเลยกลัว แต่ว่าบ้านหลังนั้นคือเป็นบ้านของญาติน้องปูเป้เองครับ เพิ่นก็เลยบอกว่า ใจหนึ่งก็อยากย่างเข้าไปแต่กลัว ขามันเป็นตะคริวมันย่างบ่ออกเลย ได้แต่ยืนมอง เพิ่นยืนเบิ่งครับยืนเขาพากันเฮ็ดนู่นนี่นั่นสินะแต่ในความฝันคือ มันไม่น่ากลัวไม่ได้เปิดเพลงเศร้าเขาเปิดเพลงดนตรีแบบเสียงดังฟังชัดแล้วก็ไฟแสงสีเต็มหมดเลย มันเหมือนกับงานกาชาดมันบ่เหมือนกับงานศพว่าซั่น แต่ที่เห็นก็คือมันมีโลงแล้วก็มีศพเรียงกันเต็มหมดเลย แต่ในความรู้สึกของหนูหนูกลัวจนเดินไม่ออก จนขาเป็นตะคริวเลย ผู้ใดสีม่วนผู้ใดสีมีความสุขก็สร้างแต่หนูเนี่ยกลัวมากย่านแห้ง ย่านจนขาเนี่ยเป็นตะคริวจนยางยางกาวออกเลย น้องปูเป้บอกว่าในความฝันคือน้องกลัวมากครับกลัวจนขาสั่นจนเดินไม่ออก สักพักหนึ่ง น้องปูเป้ เห็นคนหูจัก มาดึงแขน ว่าคนกิโลเลยดึงแขน แล้วก็ พาน้องปูเป้ย่างออกจากหม้องหัน เขาบอกว่า มาหยัง อยู่เนี่ยมันมีแต่งานศพว่าจ้ะโอ้ยขนคิ้วลุกเลยครับนี่ขนคิ้วลุกจริงๆ อืมเห็นบ่ครับตั้งเลยบ่ใช่ขนคิ้วลุกตอนนี้หัวหัวขนคิ้วลุกเลย มีหมู่ของน้องปูเป้ครับย่างมาแล้วก็มาสะกิดน้องปูเป้แล้วก็จับน้องปูเป้ดึงดึงปูเป้ย่างออกมาจากสถานที่ตรงนั้น น้องปูเป้ เหมือนกับคนถูกมนต์สะกดนะ เพื่อนคนนั้นบอกน้องปูเป้ว่าย่างมาหยังบองนี่มีแต่คนตาย น้องปูเป้ครับการที่ว่าเพื่อนเพื่อนดึงมาแล้วน้องปูเป้หันหลังกลับไปครับ มันเป็นบ้านเก่าๆบ้านร้างๆครับแล้วก็มีโลงศพแล้วก็มีศพเต็มไปหมดเลย ไฟที่สว่างสว่างครับหายหมดเลยเครื่องเสียงที่ว่าดังเปิดเพลงหายหมดเลย มีแต่ความมืด อ้อมล้อมเต็มหมดเลยแล้วก็มีแค่ไฟอยู่ในบ้านหลังนั้นครับแล้วก็เห็นศพแล้วก็เห็นโลง น้องปูเป้เหมือนกับคนถือมนต์สะกดที่ว่ายืนอยู่ แต่ว่าเพื่อนครับมาสะกิดบอกว่าน้องปูเป้มาหยังหม่องนี้ มาเฮ็ดหยัง มันมีแต่ศพ น้องปูเป้ตกใจหมดเลยครับน้องปูเป้ ไม่ได้พูดไม่ได้จากับเพื่อนเลยนะเพราะว่า สั่นย่าน ตอนแรกว่าย่านอยู่แล้ว แต่หลังจากที่ว่าหันหลังกลับไปครับกลัวมากกลัวจนแบบ ร้องไห้ครับแต่ว่าสะอึกสะอื้นนะสะอื้นแบบไม่มีน้ำตาแต่ว่า แต่ว่าบ่มีเสียงนะ น้องปูเป้เหมือนกับถือผีหลอกเลย แต่ว่าน้องปูเป้ไม่ได้คุยกับเพื่อนนะครับแต่ว่าเพื่อนคนนั้นก็คือ บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใด น้องปูเป้เพิ่งเอ่ยปากซื่อว่าเป็นเพื่อน แต่ คนน่ะ แก่นะแก่แล้วแก่มากๆแล้วแต่ว่าน้องปูเป้กลับเรียกเพื่อน หมายถึงว่าผู้หญิงคนนั้นคือเรียกปูเป้ว่าเพื่อน แต่น้องปูเป้มองเห็นว่าเป็นผู้หญิง แต่คิดว่าแก่แล้วแต่เขาเอิ้นปูเป้ว่าเพื่อน น้องปูเป้กลัวอย่างไงเลยครับกลัวไงอย่างไงเลย กลัวจนตัวเองร้องไห้จนจนสะอึกสะอื้นจนสะอึกสะอื้นจนตัวเองเหมือนกับผีอำจนตื่น นี่คือของฝันน้องปูเป้ ฝันแบบนี้จะฝันดีหรือฝันร้ายนะครับ ฝันร้ายอาจจะกลายเป็นดีก็ได้เนาะ ตัวเลขคืออย่าง คือน้องปูเป้ว่าน้องปูเป้รู้จักบ้านหลังนั้นว่าสัน เป็นบ้านญาติของน้องปูเป้เองบ้านเลขที่คือหนึ่งสามหกครับ บ้านเลขที่คือหนึ่งสามหกหางเดียวไม่เดียวเลยคือหนึ่งสามหก แต่ น้องปูเป้บอกว่า มันมีแต่ศพได้ไง เอิ่นผมไงนะ มันมีแต่ศพได้ไง ศพนี่หมายถึงหยังศูนย์ผมก็เลยว่าศูนย์หรือเปล่าไม่แต่ศพ น้องปูเป้ก็บอกว่าหนึ่งสามหกกับศูนย์สามหก นี่คือตัวเดียวไม่เดียวก็คือวงกลมนะครับคือหนึ่งสามหกแต่ว่าน้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นว่ามัน มันมีแต่ศพก็เลยใส่ศูนย์สามหกครับ แต่อย่าลืมนะครับนะหนึ่งสามหกอาจจะเป็นหนึ่งสามเก้าอาจจะเป็นเจ็ดสามหกหรือเจ็ดสามเก้าก็ได้ อย่าลืมครับไปตัดเล่นหางเดียวก็จริง หนึ่งสามหกหางเดียวก็จริงครับแต่อย่าลืมไปไปกลับสายกลับขวาเพิ่มมันจะมากลับนะเพราะว่า น้อง มีคนดึงมือไปแล้วก็น้องก็หันหลังกลับมามันอาจจะเป็นตัวกลับก็ได้เลยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวกลับตัวไหนหลักๆก็คือบ้านเลขที่หลังนั้นก็คือหนึ่งสามหก หรือศูนย์สามหกครับ เน้นๆเด่นๆเลยแต่ถ้าลองเนาะถ้าลองอาจจะอาจจะเป็น เจ็ดสามหก หนึ่งสามเก้าหรือเจ็ดสามเก้า ประมาณนี้ครับ ก็ลองพิจารณาดูครับสิบหกกันยายนหกหกเพื่อตัวเลขนี้อาจจะมาสามตัวตรงก็ได้ เมื่อกี้น้องฝันเห็นสองเจ็ดแปดเลขออกสี่เจ็ดแปดครับงวดนี้น้องบอกว่าหนึ่งสามหกหรือศูนย์สามหก ให้ทุกคนครับช่วยเรียนมันถูกเลขถูกหวยฝันร้ายอาจจะกลายเป็นดีก็ได้ครับผม